ปุ๋ยน้ำคืออะไร พี่คนไกลบ้านถามเข้ามานะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับ คำว่าปุ๋ยน้ำนะครับ เพื่อนๆหลายคนหลายท่านนะครับ อาจจะเป็นคำศัพท์ที่ใหม่นะครับ เป็นคำว่าปุ๋ยที่ใหม่อยู่นะครับ อะไรปุ๋ยน้ำนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้ครับ คือสถานะของแร่ธาตุหรือว่าสถานะของปุ๋ยเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 สถานะด้วยกันนะครับ คำว่าปุ๋ยก็คือแร่ธาตุหรือธาตุอาหารเนี่ยนะครับ ที่ต้นยางพาราหรือว่าต้นพืชนำไปใช้นะครับ อย่างที่หนึ่งครับ สถานะแร่ธาตุหรือธาตุอาหารที่อยู่ในสภาพของของแข็งนะครับ อาจจะเป็นปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยฝุ่นนะครับ ปุ๋ยที่เป็นฝุ่นนะครับ อันนี้คือแร่ธาตุที่อยู่ในสถานะของของแข็งนะครับ และอย่างที่สองครับ คือแร่ธาตุหรือธาตุอาหารที่อยู่ในสถานะของของเหลวครับ หรือที่เราเรียกกันสั้น ๆนะครับว่าปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำนะครับ อันนี้อย่างที่สองนะครับ ต่อมาครับอย่างที่สามครับ คือแร่ธาตุที่อยู่ในสถานะกึ่งของแข็งและกึ่งของเหลวครับ นั่นคือปุ๋ยเกล็ดครับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ คือแร่ธาตุหรือว่าธาตุอาหารที่อยู่ในสภาพกึ่งของแข็งและกึ่งของเหลวครับ และอย่างที่สี่อย่างสุดท้ายครับ คือแร่ธาตุที่อยู่ในรูปแบบของพลาสมาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือแก๊สนะครับ แร่ธาตุหรือธาตุอาหารที่อยู่ในรูปแบบของแก๊สหรือพลาสมานะครับ อันนี้มันจะระเหยได้นะครับ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ กรดอะมิโนนะครับ ปุ๋ยน้ำบางอย่างนะครับ เป็นทั้งปุ๋ยน้ำและเป็นทั้งพลาสมาหรือเป็นทั้งปุ๋ยน้ำเป็นทั้งกรดอะมิโนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำว่าปุ๋ยน้ำนะครับ ในคำถามในคลิปนี้นะครับ คือแร่ธาตุที่อยู่ในรูปแบบของของเหลวหรือธาตุอาหารที่อยู่ในรูปแบบของน้ำนะครับ